สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชุมชนบ้านโกรก หมู่ 6 ตำบลกระแจะนะคะ อำเภอนายายอาม ซึ่งในวันนี้ดิฉันจะนำพาทุกท่านไปรู้จักกับบุคคลสำคัญในชุมชนนี้กันค่ะ นั่นก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลกระแจะนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นคลังสมองของชุมชน สาขาการแพทย์แผนไทย หมอบีบคลายเส้น ต่อกระดูกด้วยวิธีประคบเส้นด้วยสมุนไพรไทยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอนุปงหมูเป็นหมอ พื้นบ้านแผนโบราณ ต่อกระดูกด้วยน้ำมัน แล้วก็ใช้ลูกประคบสมุนไพร คลายเส้น แล้วก็จัดเส้น
คุณหมอคะ จุดเด่นของภูมิปัญญานี้คืออะไรคะ
ก็จุดเด่นของ ภูมิปัญญานี้ก็คือเป็นยาสมุนไพรแพทย์แผนโบราณที่สืบทอดกันมาจากปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์
อ๋อใช้สมุนไพรพื้นบ้าน
ใช้สมุนไพรพื้นบ้านเป็นกุกมาคบมาผสมกัน ใน สี่อย่างและถึงห้าอย่างมาตำรวมกันแล้วก็เอามาห่อผ้าเป็นลูกประคบแล้วก็ไปเวลาจะประคบกันไปนึ่ง กับ หวดหรือซึ่งอะไรก็ได้ที่ใช้ความร้อน เอาไอมา แล้วก็ ใช้ไฟประคบเส้นคลายเส้นปวดเส้นปวดเมื่อยทำร่างกายกระดูกทับเส้น
ปัจจุบันมีคนมารักษาเยอะไหมคะที่นี่
ตอนนี้ก็มีมา ประมาณวันละ6 คน
อ๋อทุกวัน
ทุกวันช่วงบ่ายไปช่วงบ่ายเพราะช่วงเช้าก็จะทำงานงี้แล้วก็ช่วงบ่ายก็นัดกันมาที่มาประคบ
ค่ะค่ะ ก็คือรักษาชาวบ้านในชุมชนแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงใช่ไหมคะ
รักษาชาวบ้าน พื้นที่ใกล้เคียงอีแต่อีไกลๆก็มีมาอีก็มากัน จากเขตระยองเขตอีพวกนี้ก็มา
อ๋อค่ะค่ะ นายอนุป้องหมู่ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหมออนุ ซึ่งเป็นหมอต่อกระดูกบีบคลายเส้น ประกบเส้นด้วยสมุนไพร รักษาอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทระยะที่ 3 ซึ่งได้ทำการรักษาชาวบ้านสืบต่อมาจากสมัยโบราณ ตั้งแต่บรรพบุรุษของตนเอง โดยเปิดบริการรักษาเป็นประจำทุกวันในช่วงเวลาบ่าย ยกเว้นวันพระ ได้ตั้งค่าครูไว้จำนวน 6 สลึง ซึ่งหมออนุได้ทำการรักษาคนในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง มาเป็นเวลานานอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา
แล้วก็หน่วยงานที่มาดูแลก็มีกศน.มาให้ความรู้ในภูมิปัญญาท้องถิ่น ต้องขอขอบคุณกศน.ที่ให้ความรู้แล้วก็ ให้เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนี่ ให้คนรู้จัก สืบต่อไป